สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ตอนนี้อยู่กับผมรัน LasNoChes นะครับผม ตอนนี้อยู่การสัมภาษณ์คนดังนะครับผม ชื่อว่าพี่ Cosbit Ggun นะครับผม
ครับผม สวัสดีครับ ผมจีกันจาก Cosbit Studio ครับผม
โอเคครับ มาถึงคำถามเลย พี่สร้าง channel เมื่อไหร่ครับ
สร้าง Channel เมื่อปี 2011 ครับผม ประมาณช่วงต้นปีครับ ประมาณมกราครับ
ก็ประมาณ2-3 ปีที่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ข้อ2อะไรทำให้พี่สร้าง channel ครับ
ต้องขอบอกกันว่าคำถามนี้เคยโดนถามมาแล้วเมื่อตอนไปออกช่อง 7 นะ เคยไปออกรายการมาเคยคลิปมา
อ๋อครับผม
ก็ถามว่าทำไมถึงทำช่องไอ้ channel YouTube ขึ้นมา ก็ต้องขอตอบว่าเริ่มจากการที่พวกผมเรียกตัวเองว่าพวกผมแล้วกัน
ครับผม
คือ อยากทำคลิปคลิปหนึ่ง
อืมครับ
ลงบน YouTube โดยคลิปนั้นก็เอาพูดตรงก็คือเพิ่งซื้อกล้องมาใหม่เนี่ยแหละ แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันดี ก็เลยใช้ประโยชน์จากกล้องที่ซื้อมาใหม่เนี่ยมันถ่ายวิดีโอได้ก็เลยถ่ายเล่นๆกันอะไรเงี้ย
ครับผม
แล้วก็แบบมาตัดต่อเล่นๆ มาทำเป็นรายการเล่นๆ ก็ไม่น่าเชื่อว่าคลิปแรกที่ทำก็ยอดวิวถึง 10,000 วิวก็เป็นอะไรที่ตกใจมากตอนนั้น
อืมครับผม แล้วข้อ3นะครับ อะไรถึงทำให้ชื่อ Cosbit ครับผม
อะไรนะที่ Cosbit เหรอ ก็คำว่า cos เนี่ย COS มาจากคำว่า cosplay
อ๋อครับ
ก็คือว่าเดิมทีเนี่ย ตัวผมเองจีกันเนี่ย เป็นเรียกว่าอดีต player ละกัน หรือว่าอดีต cosplayer เนี่ยแหละ ก็คือเมื่อก่อนเคยคอสเพลย์เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว อะไรนี้ก็เลยเอาคำว่า
ครับผม
cos มา เพราะช่วงนั้นน่ะคือแบบอยู่กับคอสเพลย์มานานมาก อะไรนี้ก็เลยใช้คำว่า cos โดยคำว่า bit ข้างหลัง bit เนี่ย ถ้าเอาตามคอนเซปต์เดิมก็ควรจะเป็นคำว่า beauty I think
อ๋อครับ
ประมาณนั้นครับผม
แล้วก็
ก็เลยรวมกันเป็น Cosbit
อ๋อครับ แล้วข้อ4นะครับ ทำไมพี่ถึง cast เกมด้วยแล้วก็ทำคลิปอย่างอื่นด้วยครับ
ต้องใช้คำว่า cast เกมเนี่ยมาทีหลังสุด
อืมครับ
แต่จริงๆแล้วถ้า cast ได้ จริงๆเรา cast ได้ตั้งแต่ช่วง 2 ปีที่แล้ว ตั้งแต่สมัยยังนู่นสมัยHeartrocker ยังไม่ดัง สมัย Xcos ยังไม่ดังอะไรเงี้ย จริงๆก็
อ๋อครับ
เคยคิด cast นะ แต่คือตอนนั้นต้องบอกว่า channel นี้ทำเป็นรายการซะมากกว่า
อ๋อ
คล้ายๆพวก VR Go แล้วก็ทำ มิวสิกวิดีโอ เอาง่ายๆคือเหมือนทำเป็นคลิปสั้นน่ะ ไม่ได้เน้นเป็นตรงจุด cast เกมสักเท่าไหร่ แต่พอมาหลังๆก็เห็นคนอื่นเขา cast เกมกันเยอะๆก็ ก็ไหนๆก็เลยรวมไปเลย ทำแม่งทุกอย่างแหละ ทำอะไรได้ก็ทำไปอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผมนะ แล้วข้อ5นะครับ พี่มีไอดอลไหมครับ
ไอดอลครับ
ครับผม
ถ้าไอดอลของพวกผมนะครับคือ เฟดดี้วองนะครับผม
อ๋อครับ
ใน YouTube ก็ชื่อ channel คือ Rocket Jump
อ๋อครับผม
เคยดูคลิปเขาใช่ไหมที่จะเป็นคนฝรั่งอ้วนใส่แว่นคนเอเชีย
เคยครับ อ๋อ
นั่นแหละคือไอดอลคือคนที่ทำให้พวกผมแบบเริ่มตัดต่อคลิปเริ่มถ่ายคลิปเนี่ยคนนี้เลย
อืมครับ
คือไอดอล ครับ
แล้วก็ข้อหกนะครับคอมพี่ตอนนี้มีสเปคยังไงบ้างครับ
เอาสเปคตอนนี้เลยใช่ไหม
ครับผมสเปค
เอาสเปคที่แบบ เอายังไงเดียคือมันไม่ได้มีตัวเดียวมีหลายตัวไว้ทำงาน
เอาตัวที่พี่ใช้แล้วกันใช้ cast เกมนะครับ
อ่าฮะใช้ cast เกมใช่ไหม ตอนนี้เพิ่ง
ครับผม
พูดตรงๆก็คือเพิ่งขายเพิ่งยกเครื่องมาใหม่
อืมครับผม
โอเคก็เอาสเปคตอนนี้เลยนะ
ครับผม
i7 4770K
อ๋อครับ
ส่วนเมมบอร์ดเป็น MSI Z87 CD65
ครับผม
แรมเป็นแรมของไออะไรวะ นึกชื่อไม่ออก แป๊บ <laughs> นึกก่อน แรม16 กิกบัฟ1886
อืม
ไออะไรวะตัว S อะสคูอะไรวะลืมละ
อ๋อครับผม
แล้วก็ การ์ดจอเป็น GTX 660 SLI 2 ตัว
ครับผม
แล้วก็ power supply เป็นของ Rainmax 1,000 วัตต์
ครับ ผม
Blue Plus โอเค ก็ hard disk ก็เป็น 2 TB แล้วก็ SSD อีก 1 ตัว 256 ครับ
ครับผม ต่อไปข้อที่เจ็ดนะครับพี่คิดยังไงกับคอมเมนต์ที่มาด่าโพสต์ด่าคลิปพี่หรือว่า dislike ครับ
ถ้าถามเรื่องคอมเมนต์ที่มาด่าก็ คือส่วนใหญ่คือ มาด่ามันไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ถ้า คือถ้าแบบคลิปเป็นแบบคลิปวิวน้อยๆเนี่ยคนจะด่าจะน้อยเพราะว่าคนส่วนใหญ่คือคนดูก็จะเป็นพวกแฟนคลับเลยพวกนี้
ใช่อะ
ถ้าคลิปไหนอย่างคลิป MV Music Video ที่ขึ้นเป็นล้านวิวแสนวิวอะไรก็จะแบบมีคนเข้ามาด่าอะไรนี้ก็
อืม
ถามว่าถ้าเขาด่าแบบไร้เหตุผลมาก็คือจะไม่ได้สนใจครับผมแต่ถ้าด่าแบบ ไม่ได้ด่าดิเขาเรียกว่าถ้าใช้คำว่าติ
อ๋อ ครับผม
ในข้อผิดพลาดเนี่ยโอเคจะรับฟังไว้แล้วก็จะเอาไปปรับปรุงและแก้ไข ส่วน dislike เนี่ย พูดตั้งแต่ทำคลิปมา dislike นี่ก็คือไม่ ยังไงไลค์ก็นำ dislike อะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว
ครับผม
ก็ถึง ส่วนใหญ่ก็ถ้าคนที่ด่าก็ปล่อยผ่านแล้วติชมเราก็จะรับฟังและกลับ เก็บกลับไปแก้ไขประมาณนั้นนะครับ
ครับผมแล้วก็ ข้อ8นะครับเคยมีอุปสรรคต่อการทำ channel ไหมครับ
อุปสรรคครับเยอะมากเลยครับ ก็อย่างที่บอกทำ channel มาก็หลายปีนะครับผม อุปสรรคมันก็เยอะครับผมไม่ว่าจะเป็น ถ้าใคร รู้จัก Cosbit มาตั้งแต่สมัยนู้นก็จะ เห็นว่าตอนไปออก รายการหรือไปออกแบบไต่ไฮเทคไปออกมาโชว์คลิปเนี่ยจะเห็นว่าจะมี3คนแต่ตอนนี้เหลือ2คนแล้ว ก็อะไรคือมีอุปสรรคเยอะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเอ่ยไม่ว่าจะเป็น เวลา ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเวลาครับผมเรื่องเวลาเรียนมันจะมาชนกับการทำคลิปพวกนี้แต่ตอนนี้ก็คงจะ ทำคลิปได้เยอะขึ้นเพราะเรียนจบแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับผม แล้วก็ข้อ9นะครับ มีอะไรจะบอกถึงคนที่กำลังซับพี่อยู่ปะครับ
ก็ คนที่ซับใช่ไหมก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ติดตามผลงานของพวกผม Cosbit มาโดยตลอดนะครับผมไม่ว่าจะ เป็นเพื่อนๆที่รู้จักกันหรือว่า คือเพื่อนๆแบบคนใหม่ๆที่แบบมาดูคลิป แบบเพิ่งมารู้จักหรือว่าจะรู้จักมานานแล้วก็ขอบคุณที่ยังติดตามชม ขอบคุณที่แบบทำให้พวกผมมีกำลังใจอ่ะคือ
อืม
ถึงแม้ว่าคลิปที่ผมทำไปเนี่ยยอดวิวมันจะ ขึ้นไปถึงล้านลงมาถึงร้อยขึ้นไปพันไปหมื่นไปแสนไปล้านคือแต่ทุกครั้งที่ผมแบบ ตื่นเช้ามาแล้วเปิด นิวฟีดแล้วแบบเห็นแบบคนแบบ กดไลค์ยอดวิวเพิ่มมันก็ทำให้พวกผมแบบมีกำลังใจในการทำนะครับ
อืมครับผม
ก็ขอบคุณมาก ครับผม
ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับข้อ10มีอะไรฝากถึงคนทำ channel รุ่นใหม่ปะครับ
ฝากถึงคนทำรุ่นใหม่นะครับ ก็
ครับผม
จะพูดไปแล้วว่า ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยนายทำคลิปแบบนี้แล้วแบบ แม่งแบบเหมือนชาวบ้านเขาแบบเฮ้ยมึงไปก๊อปเขามาเปล่าวะมึง
อืม
ไปแบบ เฮ้ยมึงลอกเลียนแบบคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ จุดถ้าในจุดนั้นน่ะคุณควรที่จะ หาอะไรที่มันแปลกใหม่หรือว่ามองข้ามไป
ครับผม
การทำคลิปวิดีโอเนี่ยหรือว่าการทำอะไรใน YouTube อะคือแค่คุณสร้างสรรค์ออกมาไม่ว่า คนจะชอบหรือไม่ชอบแต่ถ้าคุณทำแล้วมีความสุขคุณก็ทำไปเถอะครับไม่มีใครมาตีหัวคุณถ้าคุณทำอะไรมันแต่ถ้าคุณทำไม่ดีคุณก็ต้องควรยอมรับผิดอะไรประมาณนี้ครับผม
อืม อ๋อครับผม
ก็ ถ้าเด็กรุ่นใหม่ หรือว่าคนที่อยากจะทำคลิปใหม่ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับผมก็ถ้าใจรักก็ทำเลยนะครับแล้วก็ส่วนถ้าเรื่องถ่ายทำหรือว่าเรื่องอะไรเงี้ย ก็ยังไงก็ เดี๋ยวประมาณอีกไม่นานครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็น Start Guide สำหรับ คนรุ่นใหม่ให้แบบว่าวิธีการใช้กล้อง
อ๋อครับผม
DSLR หรือว่าโปรแกรมตัดต่อต่างๆเดี๋ยวจะทำคลิปสอนให้ก็ ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับผม
ครับผม ก็วันนี้ก็ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณพี่ Cosbit Ggun ด้วยนะครับที่เสียสละเวลามาให้เราสัมภาษณ์วันนี้
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ